ก่อนหน้านี้นะคะ นุกเคยพูดถึงว่าเครื่องประดับบางชิ้นเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับ Emergent นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ นุกจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูตรงหน้าสมุดภาพก่อนนะคะ เครื่องประดับที่นุกจะพูดถึงในวันนี้นะคะ มีทั้งอันที่ตอนนี้ในเซิร์ฟ Global มีแล้ว แล้วก็บางอันที่ในเซิร์ฟ Global ยังไม่มีนะคะ เดี๋ยวจะพูดทีเดียวไปเลยเนาะ แล้วก็ นุกจะใช้วิธีการเอาภาพจากของเซิร์ฟไต้หวันนะคะ มาตัดสลับให้ดูนะคะ ทุกคนจะได้แบบเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งบางคนอาจจะแบบงงว่าแบบเครื่องประดับกับ Emergent มันเกี่ยวข้องกันยังไง เดี๋ยวขออธิบายคร่าวๆก่อนนะคะ ก็คือว่าเวลาที่เรากดเข้าไปดูพวกเครื่องประดับต่างๆอะค่ะ บางทีเราจะสังเกตว่ามันมีสถานะนี้นะคะ คือเพิ่มปริมาณ damage 5% แก่เป้าหมายที่มีผลติดพิษ หรือว่าแก่เป้าหมายที่มีผลกัดกร่อนอะไรพวกเนี้ย คือแบบมันมีเยอะมาก มีหลายอย่างมากนะคะ ซึ่งไอ้ผลอะไรพวกเนี้ยค่ะ ที่เป็นตัวหนังสือสีแดงตรงเนี้ย มันมาจาก Emergent ค่ะ เนี่ยแหละคือความเกี่ยวโยงของมันนะคะ จริงๆเราสามารถ ignore ได้เลยนะ คือเราแบบไม่สนใจ คือเราอยากใช้อันไหนก็ใช้ อยากใช้ Emergent อันไหนก็ได้ ก็คือแล้วแต่เลย แต่ว่าถ้าเราอยากจะแบบว่าดึงประสิทธิภาพ ดึงความสามารถของเครื่องประดับชิ้นนั้นออกมาใช้อย่างเต็มที่นะคะ ก็จะแนะนำว่าให้ใช้เครื่องประดับพวกนั้นคู่กับ Emergent ที่มันจะส่งผลเกี่ยวโยงกันนะคะ เดี๋ยวนุกจะพาทุกคนค่อยๆดูไปทีละอันนะคะว่ามันมีเครื่องประดับอันไหนบ้างเนาะ แล้วก็มี Emergent ตัวไหนบ้างนะคะ ที่จะส่งผลถึงกันเนาะ อันแรกเดี๋ยวเราเริ่มจากอันนี้ไปเลยนะคะ ก็คืออันนี้เนาะ คือจะ มันจะเพิ่มปริมาณ damage แก่เป้าหมายที่มีผลติดพิษใช่ไหม เดี๋ยวตอนสุดท้ายนุกจะทำสรุปให้นะคะ ตอนนี้ให้ทุกคนดูไปเพลินๆก่อนเนาะ มันจะไม่ใช่เครื่องประดับทุกชิ้นนะคะ ที่จะมีอะไรแบบนี้เนาะ สำหรับสร้อยนะคะ ก็คือจะมีแค่อันเมื่อกี้ที่นุกเปิดให้ดูนะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเป็นของบอสตัวที่7นะคะ ที่ตอนนี้ในเซิร์ฟ Global ยังไม่มีนะ สร้อยอันที่นุกบอกนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้นะ เป็นของบอสตัวที่7นะคะ status ตรงนี้นะคะ คือบอกว่า เพิ่มอัตรา Critical 2.5% แก่ศัตรูที่มีสถานะกัดกร่อนนะคะ สำหรับสร้อยคอนะคะ ก็จะมีแค่2ชิ้นนี้นะคะ ต่อไปนะ เดี๋ยวเราไปดูต่างหูนะคะ ต่างหูอันแรกเลยนะคะ ก็คืออันนี้นะ เป็นของบอสตัวที่3นะคะ นุกจำชื่อบอสไม่ได้เนาะ ให้ทุกคนดูภาพเอาก็แล้วกันนะคะ ตัวนี้นะก็คือจะเพิ่มปริมาณ damage 5% แก่เป้าหมายที่มีผลเผาไหม้นะคะ เมื่อกี้เรามีผลติดพิษแล้วใช่ไหม แล้วก็มีผลกัดกร่อน อันนี้ผลเผาไหม้นะคะ อันต่อมานะ ก็คือของบอสตัวที่ 6 ค่ะ อันนี้ นี่ เพิ่มปริมาณ damage 5% แก่เป้าหมายที่มีผลเปล่งแสง อันนี้คือสถานะแตกต่างกันออกไปเลยนะ ส่วนของต่างหูนะคะ ในเซิร์ฟ global ก็จะมีแค่นี้นะคะ แต่ว่าในเซิร์ฟไต้หวันมันมีเพิ่มขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งนะคะ มันคือต่างหูของบอสตัวที่ 8 ค่ะ คืออันนี้นะ ตรงนี้นะคะบอกว่ามันจะเพิ่มอัตรา Critical 2.5% แก่ศัตรูที่มีสถานะหิมะกัดนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูแหวนกันเลยนะ แหวนอันแรกเลยนะคะ ที่มีสถานะอะไรพวกนั้นเนาะ ก็คือชิ้นนี้ค่ะ เป็นของบอสตัวที่ 4 นะ ถ้านุกจำไม่ผิด คือมันจะเพิ่มปริมาณ damage 5% แก่เป้าหมายที่มีผลหิมะกัด อันต่อมานะคะ เป็นของบอสตัวที่ 5 ที่เพิ่งมีได้ไม่นานเลยเนาะ อันนี้นะคะ เพิ่มปริมาณ damage 5% แก่เป้าหมายที่มีผลกัดกร่อนนะคะ พวกนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องประดับนะที่มีสถานะอะไรเมื่อกี้ที่นุกบอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นติดพิษ เผาไหม้ เปล่งแสง หิมะกัด อะไรอะกัดกร่อนใช่ไหม ต่อไปนะคะ เดี๋ยวนุกจะพาไปดู Imagine ที่จะสามารถแบบว่า มอบสถานะพวกนั้นให้กับศัตรูได้นะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ไปตามแต่ละธาตุเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ เดี๋ยวเราพูดถึงอันที่เป็น 4 ดาวก่อนก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่น่าจะใช้ 4 ดาวกันมากกว่านะ ตัวแรกสุดเลยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ไม้นะ ไม้นะ มันจะนี่ให้ทุกคนดู มีโอกาส 100% มอบผลเผาไหม้นะคะ ถ้าตัวที่เป็นธาตุไฟอ่ะ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการมอบผลเผาไหม้นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะคะ ดรากินะ มังกรน้อย ดรากิก็คือมีโอกาสมอบผลเผาไหม้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าน้องมีโอกาสแค่ 30% นะ ถ้าตัวที่เป็น 4 ดาวเนี่ยจะมีโอกาส 100% นะคะ 3 ดาวมีโอกาส 30% เดี๋ยวเราค่อยๆดูไปทีละตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยไปดูสรุปทีเดียวนะคะ เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้เห็นนะว่าแต่ละตัวมันมีสถานะอะไรบ้างนะคะ แล้วก็นอกจากตัวที่แบบมันจะมีผลมอบสถานะนั้นๆให้แล้วนะคะ บางตัวมันจะไม่ได้เป็นแบบว่า มอบสถานะนั้นให้กับศัตรูนะคะ แต่ว่าจะเป็นตัวที่เหมือน มา support อีกทีหนึ่ง ประมาณว่าถ้าศัตรูน่ะติดสถานะเผาไหม้แล้ว ฉันก็คือจะสร้าง damage ให้กับศัตรูที่ติดสถานะเผาไหม้นั้นเพิ่มขึ้นไปอีกอะไรประมาณนี้ค่ะ ใน Imagine ธาตุไฟนะคะ ก็คือจะมีน้องคนนี้ค่ะ ทาราโคน่านะคะ นี่ให้ทุกคนดู มันจะเพิ่ม damage 15% แก่ศัตรูที่มีสถานะเผาไหม้ เห็นปะ ถ้าสมมติว่าเราใช้เครื่องประดับอันนึงที่มันมีผลเกี่ยวข้องกับสถานะเผาไหม้ใช่ไหม แล้วก็ใช้ Imagine ที่มอบผลสถานะเผาไหม้ แล้วก็ใช้ Imagine อีกตัวหนึ่งที่เพิ่ม damage ให้กับศัตรูที่มีสถานะเผาไหม้ไปอีก นึกภาพเดี๋ยวว่ามันจะบวกบวกบวกไปอีกเท่าไหร่อ่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีอีกตัวหนึ่งนะ แต่ว่าตอนนี้ในเซิร์ฟ Global ยังไม่มีนะคะ น้องคือตัวนี้ค่ะ เป็นหมูป่านะ นี่ ตรงนี้นะคะก็คือบอกว่าจะมอบผลหมดสติ 3.5 วินะคะ ให้แก่ศัตรูที่มีสถานะเผาไหม้ ตรงนี้เลยเขียนไว้ชัดเจนมาก น้องคนนี้นะคะ ต่อมานะคะ มาดูที่ธาตุน้ำนะ ธาตุน้ำ4ดาวตัวแรกที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็คือตัวนี้นะ ซุยริว น้องจะมีโอกาส 100% มอบผลหิมะกัดนะคะ ส่วนตัวที่เป็น3ดาวนะคะ คือน้องไก่ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็คือเหมือนเดิมค่ะ จะมีโอกาส 30% มอบผลหิมะกัดนะคะ ส่วนตัวที่มา support อีกทีนึงเนาะ ไม่เชิง support ดิก็คือเหมือนแบบว่าอาจจะมาเพิ่ม damage มากขึ้นนะคะ ในเซิร์ฟ global ตอนนี้มันยังไม่มีนะคะ แต่ว่าในของเซิร์ฟไต้หวันมีแล้วนะ ตัวแรกนะคะก็คือน้องปลาตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะจริงๆมันเป็นสายโจมตีนะคะ แล้วก็ คำอธิบายนะคะ มันบอกว่าจะเพิ่ม damage 15% แก่ศัตรูที่มีผลหิมะกัดนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งด้วยค่ะทุกคน ตัวนี้ค่อนข้างจะพิเศษหน่อย คือ เดี๋ยวให้ดู คือน้องจะเพิ่ม damage นะคะ 15% แก่ศัตรูที่มีสถานะหิมะกัด เวลาที่โจมตีปกตินะคะ มีโอกาส 50% ที่จะมอบผลหิมะกัดด้วยค่ะ คือน้องคนนี้แบบมี2อย่างเลยมีความสามารถ2อย่างเลย หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น้องมาในช่วงคริสต์มาสนะ ถ้านุกจำไม่ผิดนะคะ ช่วงหน้าหนาว ต่อมานะคะ เป็นของธาตุไม้นะ ธาตุไม้4ดาวนะคะ ก็คือตัวนี้แน่นอนเลย น้องงู โอโรโบรอสนะคะ ชื่ออ่านยากมาก คือมีโอกาส 100% มอบผลติดพิษนะคะ ตัวที่เป็นธาตุไม้นะ จะเป็นการมอบผลติดพิษนะคะ ส่วน3ดาวนะ เมื่อกี้4ดาวใช่ไหม 3ดาวคือน้องคนนี้ค่ะ อูกาอูกานะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ มีโอกาส 30% มอบผลติดพิษนะคะ ส่วนตัวที่ไม่ได้มอบผลติดพิษโดยตรงนะคะ แต่ว่ามีความเกี่ยวโยงกันเนาะ คือตัวที่ในเซิร์ฟ global ยังไม่มีนะคะ ของไต้หวันนะ คือตัวนี้ค่ะ น้องจะคล้ายๆกับพวกสุนัขจิ้งจอกหมาป่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะบอกว่าจะเพิ่ม damage นะคะ 15% แก่ศัตรูที่มีสถานะติดพิษค่ะ นี่น้องจะหน้าตาแบบนี้นะคะ มากันที่ธาตุแสงค่ะ ธาตุแสง4ดาวนะคะ ก็คือ สปาร์กี้ตัวนี้น้องปลานะคะ ตัวนี้มอบผล มีโอกาส 100% ใช่ไหมที่จะมอบผลเปล่งแสงนะคะ ถ้าเป็น3ดาวก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ทานตะวันนะ เหมือนเดิมก็คือมีโอกาส 30% มอบผลเปล่งแสงค่ะ ส่วนตัวที่มีความเกี่ยวโยงกันนะคะ ในเซิร์ฟ global ยังไม่มีนะ มันจะอยู่ในเซิร์ฟไต้หวันนะคะ ตอนนี้นะ ก็คือน้องแมวที่มีปีกตัวนี้ค่ะ ที่แบบหลายๆคนถามถึงกันมากเลยนะ สถานะหนึ่งของน้องนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ คือจะเพิ่ม damage 15% แก่ศัตรูที่มีสถานะเปล่งแสงนะคะ ให้ดูหน้าตาน้องชัดๆนะคะ คือแบบนี้นะ มาถึงธาตุสุดท้ายนะคะ เป็นธาตุความมืดนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ไดโนเซรอสนะ นี่มีโอกาส 100% มอบผลกัดกร่อนนะคะ ธาตุความมืดก็จะเป็นมอบผลกัดกร่อนนะ แล้วก็ตัวที่เป็น3ดาวนะคะ มีอยู่ตัวเดียวนะ แวมแบทนะ มีโอกาส 30% มอบผลกัดกร่อนค่ะ ก็คือจะประมาณนี้เลย ส่วนตัวที่มีความเกี่ยวข้องกันอะไรอย่างเงี้ย ในของเซิร์ฟ global ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ ของเซิร์ฟไต้หวันก็ยังไม่มีเหมือนกันนะ ในเซิร์ฟไต้หวันมีตัวที่เป็นธาตุความมืดค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีตัวไหนเลยที่มีผลเกี่ยวโยงกับพวกสถานะกัดกร่อนสักเท่าไหร่นะคะ สถานะอื่นๆของ Imagine นุกจะยังไม่พูดถึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เนาะ point หลักๆของเรานะคะ คือเราเอาเครื่องประดับกับ Imagine มาเชื่อมโยงกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะพูดถึงสถานะที่2อันนี้มีความแบบทับซ้อนกันนะคะ บางคนฟังแล้วอาจจะแบบงงใช่ไหม แล้วก็จำไม่ได้นะคะ ว่าเอ้ยตัวไหนให้สถานะอะไรใช่ไหม เดี๋ยวไปดูสรุปที่นุกทำไว้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรูปภาพสรุปที่นุกทำไว้นะคะ ก็คือว่างแหละดูออก <laughs> คือมันติดโควิดอยู่แล้วมันต้องอยู่แต่ห้องมันไม่มีอะไรทำนะคะ ก็เลยแบบพยายามหาอะไรทำให้มันไม่เบื่อนะ นุกเปิดในแอปนี้ดีกว่านะคะ มันจะได้สามารถขีดเขียนได้ด้วยเนาะ อย่างที่บอกไปนะคะ ซ้ายมือจะเป็นสถานะเนาะ มีติดพิษเผาไหม้เปล่งแสงหิมะกัดกัดกร่อนนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นพวกรูปภาพของเครื่องประดับแต่ละชิ้นนะคะ ให้ทุกคนพยายามดูแบบเป็นแถวไปนะคะ คือถ้าแบบติดพิษอะไรอย่างเงี้ย ก็คือดูเป็นแถวแนวนอนไปนะคะ เผาไหม้ก็ดูเป็นแถวแนวนอนนะ ถัดมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพวก Imagine นะ ที่มอบผลสถานะนั้นๆนะคะ อย่างแถวนี้นะคะ ก็จะเป็น Imagine ที่มอบผลสถานะติดพิษนะคะ อันต่อมานะ พวกรากิกับไม้เนี่ย ก็คือเป็น Imagine ที่จะมอบผล สถานะเผาไหม้นะคะ แถวที่3นะคะก็จะมอบผลเปล่งแสงนะ แถวที่4มอบผลหิมะกัดค่ะ แถวที่5มอบผลกัดกร่อนนะ ส่วนสุดท้ายฝั่งนี้นะคะ ก็คือจะเป็น Emergent ที่มีผลเกี่ยวโยงกับสถานะข้างหน้าที่นุกเขียนไว้นะคะ อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ มันจะมีบางตัวที่มันจะเพิ่มปริมาณ damage เท่านี้เท่านี้ให้แก่เป้าหมายที่มีผลติดพิษอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือพวกนี้นะคะที่แบบมันจะมีความเกี่ยวโยงกันนะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นความเกี่ยวโยงกันของ Emergent แล้วก็เครื่องประดับนะคะ อย่างที่นุกบอกไปตั้งแต่แรกเลยนะคะ คือจริงๆเราจะใช้เครื่องประดับอันไหนก็ได้ Emergent อันไหนก็ได้ คือแล้วแต่ความพึงพอใจของเราเลย แต่ว่าถ้าเราอยากจะดึงความสามารถของเครื่องประดับแต่ละชิ้นออกมา ให้แบบมันแบบว่าคุ้มที่สุดอะไรอย่างเงี้ย แบบเหมือนได้ใช้สถานะของมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้คู่กับ Emergent พวกนี้ได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ นุกไม่ได้จะมาบอกว่าเอ้ยทุกคนต้องทำตามนี้นะ มันถึงจะ work อะไรอย่างเงี้ย คือแค่มาบอกเป็นแบบแนวทางเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะคะ ว่าบางคนเขาอาจจะอยาก ดึงความสามารถของเครื่องประดับพวกนี้ออกมาใช้นะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเราไม่ได้ใช้กับ Emergent ที่มันจะมอบสถานะนั้นๆให้กับคู่ต่อสู้เนี่ย ความสามารถของเครื่องประดับพวกนี้มันก็จะไม่ถูกดึงออกมาใช้นะคะ มันก็จะเป็นแค่แบบว่าเพิ่มพลังโจมตีเท่านี้ ป้องกันเท่านี้ อะไรแค่นี้เฉยๆนะคะ แต่ว่า status พิเศษอะไรพวกนี้มันจะไม่ถูกดึงออกมาใช้ เผื่อว่าแบบบางคนอยากจะแบบใช้ให้มันเต็มประสิทธิภาพอะไรเงี้ย ก็สามารถจับคู่ Emergent กับเครื่องประดับพวกนี้ให้มันแบบมาใช้คู่กันได้นะคะ แล้วถ้าบังเอิญเราแบบมี Emergent ที่มันมีผลเกี่ยวโยงเพิ่มขึ้นมาอีกตัวนึงเนาะ ก็ใช้คู่กันไปได้อีกนะคะ ถ้าใครได้ลองจับคู่แบบนี้ใช้แล้วนะคะ แล้วมัน work หรือไม่ work ยังไงมาบอกนุกด้วยนะ นุกจะได้เก็บเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ